เพลิง คณะสงฆ์และก็ญาติโยมทั้งหลายประนมมือขึ้นผู้ใดนั่งใดก็นั่งผู้ใดนั่งบ่ใดก็ยืนเด้อ ผู้ใดยืนบ่ใดก็นอนโลดว่าเป็นหยัง อันทะมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนมการัง กะโรมาเส นะโม อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โยมว่าตามอาตมาว่าดังๆนะโยมเด้อสุดท้ายแล้ว ว่าให้หลวงพี่นพได้ยินฮอดสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่น เถเร
เถเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะ
ปมารัตเยนะ
กะตัง
ปัปปัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อัปปลาพัง
ขมาทา
มมัตตา
โนพันเต
โนพันเต
เถเร
เถเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะ
ปมารัตเยนะ
กะตัง
กตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อัปปะหัง
ขมาทา
มัตตา
โนพันเต
โนพันเต
เถเร
เถเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะ
เยนะ
กะตัง
ปัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
ปลาพัง
ขมาทา
มัตตา
โนพันเต
โนพันเต
ข้าแต่ดวงวิญญาณ
ข้าแต่ดวงวิญญาณ
ของพระประหลัด
ของพระประหลัด
ธีรพงศ์
ธีรพงศ์
ธีรปัญโย
ธีรปัญโย
นามสกุลดอนสังเกต
นามสกุลดอนสเกต
ผู้ถึงแก่มรณภาพนั้น
แก่มรณภาพนั้น
หากแม้นว่า
หากแม้นว่า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาด
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อท่าน
ต่อท่าน
ด้วยกายก็ดี
กายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ใจก็ดี
ทั้งต่อหน้า
ต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ทั้งตั้งใจ
ตั้งใจ
และมิได้ตั้งใจ
และไม่ได้ตั้งใจ
ขอท่าน
ขอท่าน
จงได้อด
จงได้อด
จงได้งด
จงได้งด
ซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น
ซึ่งเพื่อนเกินนั้น
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าเจ้าทั้งหลาย
ขอดวงวิญญาณ
ขอดวงวิญญาณ
ของพระประหลัดธีรพงศ์
ของปลัดธีรพงศ์
ธีรปัญโย
ธีรปัญโย
สกุลดอนสังเกต
สกุลดอนสังเกต
จงสู่สุคติ
จงสู่คติ
ในสัมปรายภพ
ในสัพพะภพ
ดังเจตนาปรารภ
ในกีนาภพ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ชาวกาลาเทินสา
ิน ทุกท่านน้อมศีรษะลงตั้งใจแล้วว่าตามอาตมานะ
ธุ
ขมามะพันเต
มามะพันเต
ขมามะพันเต
มามะพันเต
ขมามะพันเต
มามะพันเต
สาธ
สาธุ
ุ เอาละบัดนี้ จะได้จุดไฟนะพร้อมหรือยังเจ้าหน้าที่
ภาพนี้เนี่ย ภาพเที่ยงหยวกนี่นะ
เจริญพรคุณแม่คำโบดอนสังเกต
หยวกเลยนี่ เด้
นี่วันหลวงพ่อเจ้าน้ำเภอมานั่งประจำที่